มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เสนาโค้กจากไปอย่างสงบ สืบเนื่องจากกรณีนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างพิธีกรรายการยุทธการขยับเหงือก เสนาโค้กสมชายเปรมประภาพงศ์ป่วยเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายนะคะจำเป็นต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า มีใบส่งตัวจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติ จากนั้นมีรายงานข่าวว่าเสนาโค้กได้ประกาศขายบ้าน เพื่อนำเงินมาใช้หนี้ธนาคารและก็รักษาตนเอง และเจอพิษเศรษฐกิจในยุคโควิด -19 อีกด้วยค่ะ ล่าสุดนะคะนักร้องดังและนักแต่งเพลงชื่อดัง ดีนิติพงษ์หอนาคได้เผยข่าวสุดเศร้าผ่านทางเพจ Facebook ส่วนตัวนะคะ โดยระบุว่าเวลาประมาณ 16 นาฬิกาของวันนี้ 15 กันยายน 2564 เพื่อนโค้กจากไปอย่างสงบ ขนาดทำใจไว้บ้างแล้วยังใจหาย หลับให้สบายเถิดเพื่อน สมชายเปรมประภาพงศ์ ภาพวาดโดยประภาสชนสรานนท์ท่ามกลางเพื่อนดาราแล้วก็คนบันเทิงนะคะ รวมทั้งแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความเสียใจกันเป็นจำนวนมาก ทางทีมงานเองก็ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ